ครับ มาเล่าเบ็ดกลับนำกันครับผม ตะเว็นใกล้ตกดินแล้วครับ ครับ ใส่เบ็ดในป่าสาครับผม มานี่ ลุ้นกันครับ เอ้า เบ็ดอันหลังนี่คือเป็นทรงหมุบๆ มาเนาะ โอ้ย คือสิโชคให้หมานแท้หลังแรก แหกหมานบ่ ถืกอยู่นี่เด้อ โอ้ โอ้ ขอหน่อย ครับ โอ้ ปิ้งครับผม พอปิ้ง ครับ ลุ้นนำกันครับผม เป็นป่าซำสาครับผม น้ำท่วมครับ น้ำท่วม ยัง <laughs> น้ำเครื่องอีบูดด้วยครับ ลุ้นกันครับ ยังแห้งไปครับผม โอ้ ก็เป็นสอง หนุบหนับ หนุบหนับเลยเด้อ ไปละเบ็ด ไปใส่ ไปใส่เนี่ย หกขนาด เดี๋ยวไกลๆ ครับผม พุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ นี่ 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 ผมนับอยู่ ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวลุ้นครับ เดี๋ยวลุ้นครับ นี่ครับผม โอ้ โอ้ ตัวงามอยู่ครับผม ตัวงามอยู่ นี่ครับ เก็บปลาครับผม ตามเบ็ดท่านเบิดได้ครับเด้อ ไปทางพุ่นดีผม เดี๋ยวผมได้ยินอยู่ข้างกันนี่ครับ นุบนับนุบนับอยู่ครับผม เราไปเบิ่งครับ ได้ยินเสียงปัวปัวปัว มาเบิ่งก่อนครับผม นี่หลัง เดี๋ยว ตั้ง รุ่นบักกิโลบ่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม ความงาม เก็บปลาครับ นี่ครับ เอ้า หลังนี่เป็นทรงหมูครับ นี่ครับ โอ้ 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 ไม่จมไปเบ็ด โอ้ ไปบักกิโลบ่นี่ ไม่ ปื๊ด ใส่งามครับ 6-7 ขีดได้อยู่หรอครับตัวนี้ อ้าย เก็บปลาครับผม เก็บปลา ลุ้นกันครับ นี่ครับ น้ำไหล น้ำไหลลงไฮ่นาครับผม เอ้า ปลาคือเปียกๆ หึ ปลาคือเปียกๆ อยู่นี่เด้อ อู้ อยู่ อยู่ อู้ อู้ อี ยังงามเลยครับผม โอ้ ยังงามเลย นี่ครับ ยังงามเลยครับผม ตัวปลา อู้ ตัวงามครับ เก็บปลากันครับผม ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับผม เราเบ็ดมา ก็โอเคอยู่ครับผม รอบก่อนหัวค่ำครับ นี่ครับ รอบก่อนหัวค่ำ นี่ครับ หมานอยู่ครับ สวัสดีครับผม